ผมโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับก็ปัจจุบันเป็น หัวหน้าผู้สอนทีมชลบุรี เอฟ ซี ถ้าย้อนกลับไปก็คือในช่วงเล่นฟุตบอลอยู่เนี่ยก็มีบางช่วงที่เป็นรองช้ำซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าณนาทีนั้นเนี่ยเทคโนโลยีที่ที่มารองรับเรื่องของฝ่าเท้ามันแทบจะหาไม่เจอ ฝ่าเท้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันตึงจะสังเกตได้เลยว่าเราเมื่อยกล้ามเนื้อด้านหลังไล่มาถึงหลังไล่มาถึงคออันนี้คือเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยดูแลฝ่าเท้าอย่างน้อยมันทำให้เรารู้สึกว่าลดอาการเมื่อยล้าแล้วก็ป้องกันอาการบาดเจ็บได้นะครับ ฝ่าเท้าที่เคยตึงไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอนหรือว่าออกกำลังกายหนักๆเนี่ยมันจะรู้สึกไม่เหมือนก่อนที่ได้ใช้นะครับพอหลังที่ได้ใช้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเรามีอาการเมื่อยล้าฝ่าเท้าน้อยลงจริงๆ หลังจากที่ได้มีโอกาสได้ไปเจอกับทีมงานที่แนะนำเรื่องของ STANDSOLE พวกนี้ มันก็ทำให้รู้สึกว่าการยืนหรือการการใส่รองเท้าเนี่ยมันมีความเหมาะสมมันไม่ลื่นมันรู้สึกมีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นและที่สำคัญก็คือ ผมว่ามันลด อาการเมื่อยล้าไปพอสมควรแล้วสำคัญที่สุดก็คือ feedback ที่มันเห็นชัดเจนก็คือความตึงระหว่างที่เราทำงานทุกวันหลังจากที่เราทำงานแล้วเนี่ยมันน้อยลงกว่าที่เราใช้ Soft In ปกติเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่จับต้องได้สำหรับ STANDSOLE ที่ผมได้ใส่มาระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้นักฟุตบอลส่วนใหญ่มักจะเอาพื้นรองรองเท้าออกก่อนแล้วก็ใส่โดยที่ไม่มีพื้นรองอันนี้ระยะยาวๆของเขาเองจะรู้สึกว่าเขาก็จะเหมือนผมนี่แหละว่าพื้นรองเท้าที่มันกระด้างเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลในการยืนในการวิ่งที่มันจะเจ็บอยู่แล้วโดยโดยอนาคตจะเป็นรองช้ำจะเป็นฝ่าเท้าตึง จริงๆต้องขอบคุณ STANDSOLE นะที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาทำให้คุณภาพชีวิตคุณภาพเท้าของของผู้ที่ใช้โดยเฉพาะหลังจากที่ผมได้ใช้แล้วเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่าติดใจนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอาจจะต้องไปหามาเสริมใหม่เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือในการคุมเกมแต่ละเกมเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้เวลา สี่ห้า ชั่วโมงซึ่งมันก็ถือว่านานพอสมควรในการเดินไปจุดต่างๆแล้วรวมไปถึงฝึกซ้อมแต่ละวัน STANDSOLE อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ performance ของคุณกลับมาดูมีชีวิตชีวาด้วยความที่ทำให้ฝ่าเท้าไม่ได้รับบาดเจ็บฝ่าเท้ามีการผ่อนคลายผมว่านี่คืออีกหนึ่งปัจจัยที่นักกีฬาควรจะให้ความสนใจครับ มันเปรียบเสมือน เป็นอาวุธที่ช่วยในการที่จะทำให้ฝ่าเท้าของคุณหรือเท้าคุณเนี่ยได้มีอายุในการใช้งานมากขึ้น ถ้าไม่ขาด้วนมันก็ต้องใช้ขาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งในปกติหรือความเร็วหรือต้องทะแยงหรือการเล่นฟุตบอลเนี่ยผมว่าไอการล็อกตรงช่วงตะตุ่มลงมาจนถึงเกือบกลางเท้าเนี่ยมันช่วยให้การเคลื่อนที่ของเท้าไม่ไม่ถูกสลิปไม่ถูกลื่นมากเพราะนั้นมันก็ทำให้รู้สึกว่าชดเชยเรื่องของอากัปกิริยาที่มันอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ผมทดสอบอยู่แล้วประมาณสักประมาณหนึ่งเดือนมันรู้สึกได้เลยว่าฝ่าเท้าหลังจากที่เคยตึงก็ต้องบอกว่ามันคลายตัวลงถามว่ามันหายไหมมันอาจจะไม่หายแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอาการไม่ได้แย่กว่าเดิมมีเรื่องของความตึงแล้วกันทั้งทั้งฝ่าเท้าทั้งหลังน่องนะครับแผ่นหลังเองเนี่ยก็ช่วยให้เรารู้สึกว่ามีอาการเมื่อยน้อยลงอันนี้เห็นได้ชัดนะครับ อย่ามองข้ามหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันมันไกลตัวนะฝ่าเท้ามันไม่มีอะไรมากลองสังเกตดูถ้าคุณใส่รองเท้าที่พื้นพื้นแข็งพื้นกระด้าง แน่นอนมันจะมีการเมื่อยล้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลองลองไปสัมผัส STANDSOLE ดูว่ามันมีผลต่อเท้าคุณไหม STANDSOLE Trust your journey.